สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอลูกหนังทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมเดอะนัทคัดบอลเต็งอีกแล้วครับ แน่นอนว่ามีทัศนะฟุตบอลนะครับ ดีๆ มุมมองฟุตบอลดีๆ มาฝากพี่ๆทุกท่านหน้า channel YouTube ตรงนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับวันที่ 6 ธันวาคม 2566 ครับศึกรายการฟุตบอลยังคงคึกคักและหนาตาครับ มีให้เลือกเชียร์หลากหลายทีมนะครับผมและมีคู่บิ๊กแมตช์สำคัญเนี่ย หลากหลายคู่เช่นเดียวกันครับ แต่ขออนุญาตหยิบยกคู่นะครับที่จะมาเป็นแนวทางให้พี่ทุกท่านตรงนี้ 1 คู่ครับกับคู่ที่ผมวิเคราะห์มาแล้วครับ เป็นคู่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่เจ้าบ้านอันดับที่ 12 ของตารางอย่างคริสตัลพาเลซครับวันนี้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนทีมอันดับที่ 16 ของตารางอย่างพอร์ตสมัธครับ Head to Head ที่เจอกัน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับต้องบอกว่า ภาพรวมนะครับองค์รวมต่างๆคริสตัลพาเลซทำได้ดูดีกว่าพอร์ตสมัธอย่างชัดเจนครับ แต่ฟอร์มการเล่นล่าสุดของคริสตัลพาเลซใน 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาถือว่าย่ำแย่สุดๆครับ 5 เกมหลังสุดนะครับแพ้ไปถึง 3 เกม ชนะ 1 เกม และเสมอ 1 เกมครับส่วนนั่งผู้มาเยือนอย่างพอร์ตสมัธเองครับต้องบอกว่า 5 เกมหลังสุดก็ไม่ได้ดูดีกว่าทางเจ้าบ้านไปสักเท่าไหร่นะครับ 5 เกมหลังสุดแพ้ไป 2 เกม ชนะไป 2 เกมและเสมอ 1 เกมครับแต่ 3 เกมล่าสุดครับอาจจะเรียกความมั่นใจกลับมาให้ทีมอย่างพอร์ตสมัธได้บ้างนะครับเนื่องจากว่า5 เกมหลังสุดเนี่ย3 เกมหลังสุดนะครับสามารถชนะ 2 และเสมอ 1 ครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านสามารถเสมอหัวตารางอย่างแอสตันวิลล่าไปได้2-2ครับ เกมวันนี้ครับความพร้อมต่างๆนะครับปัญหาด้านตัวผู้เล่นมีด้วยกันทั้ง 2 ทีมครับก็จะเป็นปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆที่มีอาการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ครับกำแพงต่างๆเปิดมาให้เจ้าบ้านต้องมีอย่างน้อย 1 ตุงครับถึงจะมีเฮครับเรียนตามตรงครับวันนี้บอลออกได้ 3 หน้าครับคริสตัลพาเลซชนะ พอร์ตมัธชนะหรือผลเสมอเป็นไปได้ทั้ง 3 หน้าครับเพราะฉะนั้นวันนี้หากต้องเลือกเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งจริงๆครับขออนุญาตเลือกเชียร์ไปทีมที่สามารถออกได้ 2 หน้าแล้วมีเฮอย่างพอร์ตสมัธดีกว่าครับเชื่อว่าวันนี้ครับพอร์ตสมัธมีดีพอที่อย่างน้อยที่สุดครับจะบุกไปแบ่งแต้มจากคริสตัลพาเลซได้ครับหรือเผลอๆอาจจะมีสะพายเก็บ 3 แต้มออกมาจากบ้านคริสตัลพาเลซก็เป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้หากต้องเลือกเชียร์จริงๆครับขออนุญาตเลือกเชียร์ไปทางด้านพอร์ตสมัธครับผมและสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบหรือมุมมองตรงกันกับนัทก็สามารถไปด้วยกันได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่เชียร์บอลคนเดียวไม่สนุกนะครับก็เข้ามาร่วมเชียร์บอลกับนัทและสมาชิกในครอบครัวได้ครับเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับนัทครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่ในหน้าช่อง Channel YouTube นะครับในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ